พร้อมกันยัง หลังปีใหม่ พร้อมลุยกับพี่แล้วนะ นะเดี๋ยวได้รู้ว่าสมรภูมิรบ มีจริงที่นี่สนุกก็สนุกนะทำงานก็ต้องจริงจังเราควรที่จะลุยกันได้แล้วนะครับ ผู้ผู้ชายก็ก็ลุยกันทุกวันเขาไม่ได้หยุดเลย ผู้ผู้หญิงมาก็เป็นแรงให้เขาหน่อยคอย support งานทีมนี้ก็ต้องคอยส่งทีมนั้นก็คอยรับใช่ไหม งานพรุ่งนี้ นะครับ ที่ที่ไหนนะ
ลาดกระบัง
ลาดกระบังเต็นท์โดมขนาด
สิบคูณยี่สิบสี่
โอเค ปิดจั่วไหม
ไม่ปิดจั่วค่ะ
เต็นท์โดมสิบคูณยี่สิบสี่ไม่ปิดจั่วนะครับให้ทีมงานมาถึงหน้างานตอนสิบโมง นะครับโอเคนั่นคือเต็นท์โดมในส่วนโต๊ะเก้าอี้จะเข้าหลังเต็นท์โดมเสร็จก็คือให้มา ขึ้นของเที่ยงแล้วไปถึงหน้างานตอน
บ่ายโมง
บ่ายโมงก็ได้ เวทีเครื่องเสียง มากี่โมง
หลังบ่ายสองค่ะ
บ่ายสอง
หลังบ่ายสอง
หลังบ่ายสองโอเคนะครับนี่เป็นงานอะไรนะทีม
เปิดตัวบริษัท
เปิดตัวบริษัทเราหยุดมานานแล้วพร้อมที่จะลุยกันได้แล้วนะถึงหน้าตาเราเหมือนกับเพิ่งจะส่างเมากันก็เหอะ แต่ก็ <laughs> ชาร์จแบตกันเต็มที่แล้วเนี่ยใช่ไหมพี่ก้องอะดีก็คือดีพวกเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับดีมากด้วยแต่อย่าให้ดุดุก็คือเรื่องงานนั่นแหละใช่ไหมไมค์เนาะ
ค่ะ
เออกรีดการ์ดกันจนหูพี่จะระเบิดเร็วนะในเจ้าไมค์
หนูเจ็บคอไปสองวัน
สนุกกันดีพี่ชอบนั่นแหละคือการละลายพฤติกรรมที่จะเห็นว่าเราอยู่กับพี่ได้นะโอเคต่อไป งานที่มอรังสิต เอารถมาขึ้นของ วันที่ห้า
ค่ะวันที่ห้า
สองคันนะครับเต็นท์ห้าสิบหลังแล้วเอาไปลงที่มอรังสิตเลยนะครับ แล้วเราก็ลุมกันทำงาน วันที่ห้า วันที่หก เต็นท์ต้องเสร็จ วันที่เจ็ดวันที่แปดโต๊ะเข้า นะเอาแค่สองวันเนี้ยนะครับ ก่อนวันที่เก้าไม่ใช่เขาให้ส่งงานวันที่เก้าแล้วก็เอาที่เก้าไม่เอาวันที่เก้าคือเราจะไปเก็บงาน โอเคป่ะ นะครับโอเคในเรื่องนี้เอาแค่สองวันนี้ก่อนที่มันใกล้ๆในเรื่องของงานวันเด็กงานอะไรว่ากันอีกทีนะครับ ตามนั้น
ใช่แล้วก็มีงานวันเด็กเข้ามา confirm มาแล้วค่ะ
อ่านั่นแหละ งานวันเด็กก็เข้ามาแล้วนะ confirm มาก็เดี๋ยวเตรียมของกันจัดของกันจัดคิวกันหน่วยติดตั้งก็พร้อมจะลุยกันอยู่แล้ว ทุกคนชาร์จแบตกันเต็มที่แล้ว ผ่านมากี่วันละสองสามวันละสามร้อยหกสิบห้าวันหายไปสามวันแล้วหรือสามร้อย หกสิบสองวัน นับถอยหลังจากปีใหม่แป๊บเดียวเอง ดีไหม ช่วยดูนาฬิกาให้เรียบร้อยด้วยใครจะดูนาฬิกาตายเนี่ยปีใหม่เริ่มต้นใหม่ให้มันดีๆหน่อยสิ อะยังวนเวียนอยู่
นี่นะหนูมีนาฬิกาหนูมีเวลาเป็นของตัวเอง
มีเวลาของตัวเองด้วยนี่น่าพี่ไม่ค่อยมีเวลา ไอ้ชายแต่ละเรื่องเถียงเก่งจังเลยนะ เดี๋ยว ไม่ให้กลับบ้านให้ครีมกลับคนเดียว
ทำไมต้องไปเช้า
เคยเจอป่ะมามามาก่อนกลับทีหลังก็มีนะ โอเควันนี้ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวพอปล่อยกลับ มีใครมีอะไรจะถามพี่ไหม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันหน้างานนะครับออกไปหน้างานกัน แต่งตัวให้เรียบร้อย เราเป็นผู้หญิงแล้วก็ธรรมะทแมงได้ เวลาพี่ให้สวยเราก็สวยเห็นป่ะเออ เจ๋งจะตายน้องพี่โอเคตามนั้น